เอาละฮะ ได้เวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับ ทั้ง 15 ทีม ทั้ง 15 ทีม ขอดูมือหน่อยครับ อยู่ตรงไหนกันบ้าง เอาละเอาละ วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับกับ K-POP Cover Dance Festival 2024 นี้นะครับ เราจะหาหนึ่งเดียวนะครับใน 15 ทีมนี้ที่ไปร่วมแข่งขันต่อนะครับในเวทีระดับโลกนะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆ หลาย ๆ คนตอนนี้น่าจะ ตื่นเต้นกันแล้วนะครับว่าผลคะแนนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอยู่ในมือของผมแล้วด้วยนะครับ กับการประกาศ ผลรางวัลในวันนี้นะครับทีมตากล้องบอกให้ยืนตรงนี้ใช่ไหมฮะจะได้ชัดเจนนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าใครเป็นแชมเปี้ยนของเรา the champion ของเราหรือว่า winner ในวันนี้ครับ เรามีรางวัลพิเศษครับคุณผู้ชมครับ เราจะมีรางวัลสุดพิเศษเลย ซึ่งปกติไม่เคยมีรางวัลพิเศษนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณ จินโรนะปรบมือให้จินโรหน่อยครับ และจินโรนะครับสนับสนุนรางวัลพิเศษของเรานะครับ มอบทุนการศึกษานะครับ มูลค่า 10,000 บาทครับ เอาละฮะ รางวัลนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ขึ้นมามอบรางวัลนั่นก็คือคุณพักควังฮีนะครับ CEO จากจินโรไทยแลนด์นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับเรียนเชิญครับ โอ้โห มาพร้อมน้องกบด้วยโอ้ยเดี๋ยวพี่ไปช่วยก่อน เออไปช่วยก่อนมานี่ เดินได้เลย มากลางตรงนี้เลยครับ มาตรงนี้เลยนะฮะ เรียนเชิญครับ กลาง stage ได้เลยนะครับ รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษนะครับ ที่ทางจินโรเนี่ยมอบให้นะครับมูลค่า 10,000 บาทนะครับ ซึ่งทางจินโรเองก็ได้ สานต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะขยายการสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนผ่านการเต้น cover ครับนะครับ และทีมที่จะได้รางวัลพิเศษ ในวันนี้นะฮะทั้ง 15 ทีมนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีม 10,000 บาทนะครับ จากทางจินโรนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีม เลเวีย ตัวแทนครับขึ้นรับมอบรางวัลเลยครับ เรวีอาฮะ เลวีอานะครับ คุณได้รับรางวัลพิเศษนะครับจากทางจินโรนะครับ นี่ครับทุนการศึกษาขยับขึ้นมานะครับ กับงาน K-POP Cover Dance Festival นะครับ 2024 นะครับเลวีอาวิ่งมาแล้วนะฮะ กับน้องกบ น้องกบน้องกบรอก่อนนะนี่น่ารักเชียวน้องกบ นะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเรวีอาเรวีอา มาเลย นี่ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษนะครับ รางวัลพิเศษของพวกเรานะครับ มาเลยครับทีมเรวีอาครับ ที่โอ้เซ็กซี่ร้อนแรงวันนี้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ รวมไปถึงจินโรนะฮะน้องกบของเรานะครับ นี่คือรางวัลสุดพิเศษนะครับ ที่ทางจินโรมอบให้นะครับ รางวัลทุนการศึกษา 10,000 บาทครับ และเลวีอานะฮะประเดิมไปก่อนเลย สำหรับรางวัลนี้นะครับ เอาละฮะขอบคุณผู้บริหารด้วยนะครับ ขึ้นมอบรางวัลพิเศษนี้ครับขอบคุณมากจริงๆครับ เอาละ ขอบคุณจินโรน้องกบด้วยนะบ๊ายบายครับน้องกบครับผม เอ็นดูน้องกบจินโรกระโดดลงไปเลยได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะเดี๋ยวทีม stage ฮะรับตัวน้องไปด้วยนะครับ ไปเจอน้องได้ไปถ่ายรูปกับน้องได้นะครับ และตอนนี้นะครับผลการตัดสินรวมไปถึงคะแนนทั้งหมดนะครับ คณะกรรมการนะครับได้ส่งขึ้นมาอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะประกาศนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ก่อนนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณลียูเฮียนครับ CEO of KTC ขึ้นมามอบรางวัลนี้นะครับ โดยครั้งนี้นะครับทาง LG ได้สนับสนุนนะครับเป็น LG Speaker ด้วยนะครับเรียนเชิญท่านได้เลยนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลนะครับ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับ มาได้เลยครับ ขอเรียนเชิญท่านก่อนเลยนะครับ คะแนนของเราอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแหละตื่นเต้นนะฮะ แล้วก็ผมบอกก่อนเลยว่าเรียนเชิญขึ้นมาอีกนิดนึงตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ไหมฮะ แล้วก็ไลฟ์ของเราด้วยนะฮะ ถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทาง TikTok ของ Mellow POP นะครับ เราลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไลฟ์สดพร้อมกันฮะ รางวัลขึ้นมานะครับ เอ้ยเดี๋ยวมองมันมีทีมทางบ้านด้วยนะฮะที่ลุ้นรางวัลนี้กันอยู่นะครับ เอาละครับ และรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กับการประกวด K-POP Cover Dance Festival 2024 ได้แก่ทีม ทีมอะไรครับ ทีมอะไรฮะ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับ ขอแสดงความยินดีกับทีม เรวีอาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห เอาครับเรวีอาครับ โอ้โห รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับเรียนเชิญเลยครับ มาได้เลยนะครับ โดยครั้งนี้ LG ของเรานะฮะได้สนับสนุนเป็น LG Speaker นะครับ ให้กับ ทั้ง 4 สาวด้วยนะครับ เรวีอาร์นะครับ พร้อมกับถ่ายภาพนะครับ พร้อมกับ CEO of KTCC นะครับ คุณลียูเฮียนนะครับ ได้ไหมฮะ ทีมตรงไหนครับ ทีมตากล้อง speaker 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 ครับ เป็น speaker ครับ เป็น speaker นะครับ LG speaker ครับ ถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีมอบของนะครับ โอเค โอเคครับผม นะครับ เป็น อ๋อ นี่ทีมงานบอกว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นด้วย พวกเธอสามารถเอาไปดูดฝุ่นที่บ้านได้นะเป็นเครื่องดูด เฮ้ยโอ้โหอันนี้รางวัลดีเลยนะฮะ ยังมีอะไรครับ มีอะไรครับ มี LG speaker ไหมครับ เป็น speaker นะฮะ ไอ้นี่อัปเดตเป็น speaker นะครับ มาครับ มาครับอู้นี่ยกขึ้นไปเองเลยครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ยอ่ะครับ เดี๋ยว โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ MC ช่วย ทีม stage ครับ นี่ อย่างนี้ได้ไหมครับ โอเคนะฮะ ฮะ MC ช่วยเองเลยดีกว่า จะได้เป๊ะนะครับผม และของรางวัลในวันนี้เป็น LG Speaker นะฮะ ขอบคุณคุณลียูเฮียนอีกครั้งหนึ่งด้วยฮะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ หนักด้วยนะเนี่ย หนักด้วยนะฮะ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ แสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับ เอาละครับนะฮะ ถ่ายภาพเรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ เดี๋ยวทีม stage ขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าน้องๆไม่ต้องครับ มันหนักครับ มันหนักโอ้ยอย่าเลยมันหนัก เดี๋ยวเอวเคล็ด เดี๋ยวเต้นต่อไม่ได้ ทีม stage ของเราครับพึบพับเลย น่า อยากได้มากเลยนะไอ้นี่ครับ LG Speaker นะครับ งดงามแล้วเสียงน่าจะแบบว่ากระหึ่มเลยทีเดียว ทีเนี้ยไปซ้อมเต้นที่ไหน ไปซ้อมเต้นที่ไหนน่าจะมันนะ แล้วต่อแบบ Wi-Fi ได้ด้วย ว้าว นะครับ เอาล่ะ ผ่านไปแล้วฮะ RVR ของเรานะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลต่อไปนะครับ กับ K-POP Cover Dance Festival 2024 นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับCEO of KTCC ครับ คุณรียูเฮียนครับเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับ มอบรางวัลด้วยครับ เรียนเชิญนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ และรางวัลนี้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ เอาแล้วนะฮะ K-POP Cover Dance Festival 2024 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ทีม ตื่นเต้นครับ ทีมที่ชนะเลิศนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ ทีม DVN ยินดีด้วย มาเลยครับ DVN เอา DVN วู้ DVN come on มาแล้วนะฮะ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ DVN นะฮะทีมนี้ พรุ่งนี้เขาจะไปโชว์ด้วยที่เวที Mellow POP Showcase ครั้งที่ 6 นะครับ ทีมนี้จะไปโชว์ด้วยนะครับ ความสามารถสุดยอดนะครับ เอามาเลยครับ เอามาเลยครับ ได้รับสนับสนุนเป็นเครื่องดูดฝุ่น LG Vacuum Cleaner นะครับ มาเลยฮะ มาเลยครับ ยกมา stage ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ่ายภาพตรงนี้ก่อนสวยๆก่อนนะครับฮะ โอเคครับ ตากล้องได้ไหมฮะ ได้ครับ เดี๋ยวครับ คุณลียังเจ็บเข้ามาอีกนิดนึงครับ เออ นี่ตรงกลาง stage โอเคนะฮะ พร้อมครับผม โอ้โห one two three ครับผมขอบคุณด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นรางวัลนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ คุณรับไปเลย เครื่องดูดฝุ่นจากทาง LG นะครับ Vacuum Cleaner นี้พูดง่ายๆว่า ดูดกันสะอาดทั้งบ้านนะครับ เครื่องนี้เครื่องเดียวอยู่นะ หนักด้วยครับ ต้องยกกลับบ้านกันเองนะพวกเรานะ โอเคฮะ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะ one two three เอาละครับ นี่ขอบพระคุณด้วยนะสำหรับรางวัลยกกลับบ้านไปเลยครับ <laughs> ยกกันใหม่ฮะเอาละขอเสียงปรบมือครับให้กับ CEO ของเราด้วยครับขอบคุณคุณรียูเฮียนด้วยนะครับสุดยอดมากครับผม ผ่านไปแล้วนะครับ สองอันดับด้วยกัน และมาถึงเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะ ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ กับการประกวด K-POP Cover Dance Festival 2024 ครั้งนี้นะครับ คุณจะได้ไปแข่งขันต่อในเวทีระดับโลกนะครับ ที่ประเทศเกาหลี 7 วันนะครับ และเป็นทีมเดียวเท่านั้นครับ ในวันนี้ครับที่จะคว้ารางวัลนี้ไปนะครับ รางวัลอันดับที่ 1 นี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับนะฮะ เอ้ยตื่นเต้นนะน้องๆนะทั้ง 15 ทีมนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้รับมอบรางวัลนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลในวันนี้ คุณจอห์นโฮจินนะฮะมาเลยฮะคุณจอห์นโฮจินนะฮะพร้อมกับขอเรียนเชิญนะครับ คุณฮงจีฮีครับ เรียนเชิญบน stage ได้เลยขอเสียงปรบมือด้วยครับ คุณจอห์นโฮจินนะฮะโปรดิวเซอร์จากโซชินมุนไดรี่นะครับ แล้วก็ คุณฮงจีฮีครับพี่ตุ๊กตาของเราครับเรียนเชิญขึ้นมาบน stage ของเราด้วยร่วมกันก่อนเลยนะครับ เอาละนะฮะกลางเวทีได้เลยนะครับ และแน่นอนครับที่น้องๆกำลังรอคอยนะฮะใครที่ได้ไปต่อนะครับ K-POP Cover Dance Festival 2024 The Champion ในวันนี้ได้แก่ทีม ทีมอะไรดีทีมอะไรดีขอเสียงหน่อยแล้ว ทีมอะไรฮะทีมอะไรครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้ K-POP Cover Dance Festival 2024 in Thailand และแชมเปี้ยนของเราคือทีม วันนะครับยินดีด้วยครับผมโอ้ย วันครับ The Champion นะครับ K-POP Cover Dance Festival 2024 ปีนี้ครับ มาแล้วนะฮะ ยินดีด้วยครับ คุณจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับเดินทางไปต่อที่ประเทศเกาหลีนะครับเป็นตัวแทนแข่งขันกันต่อด้วย เอาอะไรนะฮะ โอ้ยินดีด้วยนะครับทีมวันส์นะครับ ขอแสดงความยินดีเลยครับพร้อมกับถ่ายภาพนะครับทีม stage ช่วยจัดด้วยนะฮะนอกจากนั้นนะครับเรายังมีทีวี LG ขนาด 55 นิ้วครับเดี๋ยวจะมอบให้ด้วยนะครับ ได้ไหมครับใช่ฮะรบกวนด้านหน้านะครับยินดีกับวันส์ด้วยนะครับวันส์ครับ เราแต่งตัวเสร็จหรือยังครับผม <laughs> แต่งตัวให้เสร็จก่อนนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือผู้ชนะของเรานะครับ The Champion นะครับ K-POP Cover Dance Festival 2024 นะครับ รับมอบนะครับแล้วคุณจะต้องเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับที่ไปแข่งขันกันต่อด้วย แล้วนอกจากนั้นนะครับคุณเอาไปเลยฮะยกกลับบ้านครับทีวี LG ขนาด 55 นิ้วครับเอากลับไปด้วยครับ ครับผม ขอเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับจากพี่นกจากเมโลป๊อปนะครับแล้วก็คณะกรรมการท่านอีกหนึ่งท่านนะครับทีม stage ครับรับตัวขึ้นมาถ่ายภาพนะครับ เรียนเชิญนะครับคณะกรรมการครับสวัสดีด้วยนะครับโอ้โหเรียนเชิญบน stage ครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับรวมไปถึงพี่นกครับเมโลป๊อปมาเลยครับ มาเลยครับ ยินดีด้วยจริงๆนะครับและนี่คือทีวี LG ขนาด 55 นิ้วนะครับและคุณก็จะได้เชิญไปที่ประเทศเกาหลีเพื่อท่องเที่ยว เข้าร่วมการแข่งขันกันต่อนะครับที่กรุงโซลนะครับ เอาละฮะตรงนี้ stage ได้นะครับ พี่โด่งเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีม อันดับหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับยินดีมากๆนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวทีมที่ได้อันดับที่2และก็อันดับที่3เรียนเชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบน stage ของเราด้วยครับมาครับ Thailand Champion นะครับ ในวันนี้ ทีมอันดับที่2อันดับที่3มาได้เลยครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารรวมไปถึงน้องๆนะครับที่ได้อันดับที่1 2 3นะครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับกับการแข่งขัน K-POP Cover Dance Festival 2024 นี้ครับ มาฮะมาครับ ขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับทีมผู้บริหารนะครับ VIP นะครับทุกท่านด้วยครับถ่ายภาพ โอเคครับผม one two three และอย่างที่ผมบอกไปนะผู้ชนะอันดับ 1 2 3 นะครับพรุ่งนี้ เขาจะได้รับโอกาสในการขึ้นโชว์นะครับที่เวที Mellow Pop Showcase ครั้งที่ 6 นะครับ 2024 นี้เขาจะได้ขึ้นโชว์นะครับ เอาละนะฮะ โอ้นี่มีกล้องครับบ๊ายบายครับผม ไปเจอกับน้องๆได้นะฮะตรงนี้เลยนะฮะ Mellow Pop Showcase ครั้งที่ 6 นะครับทั้ง 3 ทีมนี้จะไปขึ้นโชว์ครับคุณจะได้เห็นโชว์แบบจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเอาละทีมกล้องเก็บภาพเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทั้ง 3 ทีมของเราด้วย